อุสูจะอยู่ด้วยกันจนวันแก่เฒ่า ยินดีที่มีงานวิวาห์เพื่อนมิตรลุงตาต่างก็มาทั้งนั้นมาโฮมใจกันสร้างสรรค์ให้ท่านสุขสม ขอให้ท่านทั้งสองจงคงหา ไว้ยืนยาวมัน ขอให้ท่านทั้งสองอย่าแปรผันจนวันแก่เฒ่าลงไป เงินทองเกียรติศักดิ์ศรีหรือใด เมื่อนึกสิ่งใดสมปรารถนาพลั้งพลาดพลาดผิดมา อภัยให้กัน สองมีความหมายปองของใจเป็นหนึ่ง ด้วยความหักสุดซึ้งยืนยันว่าสองไม้ปองเป็นคู่ สองห่วงห่วงเป็นทองแผ่นเดียวคงอยู่ สัวสิริอุสูจะอยู่ด้วยกันจนวันแก่เฒ่า ยินดีที่มีงานวิวาห์เพื่อนมิตรลุงตาต่างก็มาทั้งนั้นมาโฮมใจกันสร้างสรรค์ให้ท่านสุขสม ขอให้ท่านทั้งสองจงคงหา ไว้ยืนยาวมัน ขอให้ท่านทั้งสองอย่าแปรผันจนวันแก่เฒ่า เกียรติศักดิ์ศรีหรือใด เมื่อนึกสิ่งใดสมปรารถนาพลั้งพลาดพลาดผิดมา อภัยให้กัน ขอให้ท่านทั้งสองจงคงหา ไว้ยืนยาวมัน ขอให้ท่านทั้งสองอย่าแปรผันจนวันแก่เฒ่าลงไป เงินทองเกียรติศักดิ์ศรีหรือใด เมื่อนึกสิ่งใดสมปรารถนาพลั้งพลาดพลาดผิดมาอภัยให้กัน
จบไปด้วยดีฟ้อนแบบน่าเอ็นดูมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพาเข่าเด้อ
ย้อยแล้ว
อ่ะขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งด้านหน้าเวทีอีกเทื่อนึงเนาะ เอาไปกันอีกเชิญ อ่า เดี๋ยวนี้นี่ ตามเบิ่งนี่ เจ้าบ่าวนี่คืออยากให้อ้ายเขินๆแห้งเลยเจ้าสาวเว้ย อ่าคันเจ้าบ่หอมแก้มนี่คือสิบ่แล้วรอก่อนว่า
ให้
อ่า
อาจารย์เอ้ย
เออ
ให้เจ้าสาวหอมก่อนเด้อให้เจ้าบ่าวหอมก่อนในญาติเพิ่นบ่เข้าใจเด้
อ่า ให้ให้เขาฮู้แล้วนะว่าผู้หญิงลาวเขาเก่งสำใดเลยเอ้ย <laughs> เดี๋ยวให้ทั้งเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวก่อนเนาะ
啊，满月满月，你亲他一下，亲他一下，啊，亲你老婆一下，你先亲。
อย่าเพิ่ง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 เอ้ย
โอ้ได้เรื่องเว้ย ลูกนี่สิบ่หัวปีท้ายปีผมบ่เฮ้ยกันนะเนี่ย โอ้ย บ่แม่นสิแก้เครื่องเนาะบ่ทันบ่จักใส่กับมื้อแลง โอเคเรื่องให้ทางเจ้าเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวก่อนเนาะ
นับให้เพิ่นเลยเด้ออาจารย์เด้อจะเอานับก่อนโอ้ยอันนี้ก็ได้
เอาให้
นับซะก่อน
อาแก้มเจ้าสาวแก้มหนึ่งสองสาม โอ้ ข่อยเบิ่งเนี่ยคือสิบ่เข้าใจแล้วข่อยเบิ่งนี่ เออให้ให้เจ้าสาวหอมก่อน โอ้ เออผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
ข่อยมาเลยนะบ่เสียข่อย
อ่า สาวเว้านี่บอกแก้ส่งก็แก้เราได้ดิเพิ่นนี่ โอเคโอเคเกม หนึ่งสองสาม จึงแม้จะสาวไทยหูบ่ทัน เออ อ่า เอาสินางหัวยังเมื่อนะแม่เมื่อนะแม่
สิขึ้นห้องสิขึ้นห้องแล้วบ่อาจารย์
นี่สิมานั่งหัวเพิ่นเผาเห็นบ่เพิ่นเผาเลยนี่ โอเคเนาะขอเสียงตบมือให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะโอ้ยใส่พรแก่ทั้งคู่สั่งสรถใหม่จงเป็นคู่สั่งคู่สาเนาะเป็นพ่อแก้วแม่